ก็ตามใจกูรูอีกเทปหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรให้ท่านทานกันท่านชมกันเพราะเราจะทานเองไปดูกันดีกว่า la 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 The phone, the phone starts ringing and it's you on line we've got no plans no reason no rhyme

เดี๋ยวเดีุ๋วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่เย็นนครับก่อนรอไ That's the light shining like it wants to play It won't stop ringing on. มีอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นซุปคีมเห็ดผสมชีสเดี๋ยวดูวิธีการทำนะครับง่ายมากเราก็ฉีกสองแล้วก็เทลงไปเทลงไปเทลงไปเลย,ยมีชีสอยู่ข้างในด้วยนะดูดีดูด,ดีมีเห็ดด้วยมล้วก็ไปฉีกสองอีกก็เทลงไป ต่อด้วยเทยน้ำไปนะคะน้ำร้อนไปอ๋อยังไม่ข้นไม่ร่อยครับลองขุนไปคนไปคนไปคนไปแม่เป็นซุปขีมเห็ดแล้ว ตัววัวลอยมากมากระบอกนี่นะครับปึเป๊เดี๋ยวเรายังมีอีกอย่างหนึ่งตามเลยมาดูนะสิบูอย่า,นาดนสลัดเย็นของเราเสร็จแล้วสลัดเย็นจย็นสามอย่างครับวันนี้ ครั้นี้เรามาชิมดีกว่าเริ่มจากสลัดเย็นกันนะครับอันนี้ผมชอบมากอร่อยต้องทำดูเชื่อบทเนี่ยโอ้มีเกล็ดขนมปังด้วย <c oughs> นี่ตัวนี้ใหม่มาก น้าตูวนะทำขายดีกว่าใช่จานยิ่งสักนะอืมดีจง มกต่าตองฝึกง่็นะจ้บครับเานนี้ตามใจคุณก็จบเกงเอามีมาส้สำหรับเกมน,นี้ครับรเกมหน้นจาจะเป็นอะไรต่อไปเราไปติดตามชมกันดีกว่าขอบคุณนะครับ